สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแอดมินโรสอีกแล้วนะคะ ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ วันนี้แอดมินโรสก็พามาชมรถอยู่ที่สาขา เก้าสิบเก้า นะคะ อยู่ตรงข้ามกับศูนย์ฟอร์ดนะคะ ลูกค้าหรือเยื้องๆกับแมคโครนั่นเองนะคะ อยู่เส้นขาเข้าเมืองนะคะ ซ้ายมือเลยนะคะ ตรงข้ามกับศูนย์ฟอร์ดพอดีเลยนะคะ ก่อนถึงโรงเรียนเซนยอแซฟนะคะเต็นท์อยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมรถได้นะคะ มีให้เลือกหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะคะ รถครอบครัวเนาะมีหมดนะคะ รถคอกรถตู้ทึบมีนะคะอ่ะอย่างวันนี้นะคะแอดมินรถจะพามาชมรถเข้าใหม่คันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota นะคะ Toyota Avanza นะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้ราคาก็ไม่แพงนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะอ่าราคาเริ่มต้นผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่ก็สอบถามกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะแนะนำให้นะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะอ่าตัวนี้ลงแม็กพร้อมนะคะอ่าแม็กตัวนี้มากับรถเลยนะคะ ตัวนี้ก็สีเดิมเลยนะคะ ไม่ได้ทำสีนะคะ ลูกค้าลงจากเทรลเลอร์มาก็สภาพนี้เลยนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนิดหน่อยเช็คเครื่องอ่าระบบไฟนิดหน่อยก็ใช้งานได้เลยนะคะ ตัวนี้นี่สวยๆกันไปเลยค่ะ ไฟหน้า นี่แบบนี้เลยนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะคะ ส่วนตัวด้านบนก็อ่าไฟส่องสว่างปกตินะคะ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ด้านล่างตามนี้เลยนะคะ กระจังหน้าก็สวยๆกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูด้านข้างกันบ้างนะคะในส่วนด้านข้างก็อย่างที่เห็นนะคะล้อแม็กก็เป็นแม็กเดิมนะคะแม็กแท้แม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ มากับตัวรถเลยนะคะคันนี้อ่าไฟเลี้ยวก็ติดอยู่ที่กับอ่าติดอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าและด้านบนก็จะมีอ่ากันสาดให้ด้วยนะคะ ลูกค้าตัวนี้เนาะด้านบนตัวนี้กันฝนสาดนะคะ หรือบังแดดได้นะคะ จอดในที่ร่มถ้าเราแง้มกระจกไว้นิดนึงก็ตัวนี้จะช่วยป้องกันได้ดีนะคะอ่าฝนตกลงมาก็ไม่สาดเข้าด้านในนะคะ ตัวจับเปิดประตูรถนะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเสียบกุญแจปลดล็อกนะคะ และในตัวด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตนะคะ มีสเกิร์ตด้านข้างให้ด้วยนะ ล้อแม็กสวยๆกันไปเลยค่ะอ่าตัวที่เปิดฝาถังก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะนี่ในส่วนของด้านบนนะคะ ก็จะมีสปอยเลอร์ให้ด้วยนะคะ เพิ่มความโฉบเฉี่ยวของตัวรถดูมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ และด้านบนก็จะเป็นครีบฉลามนะคะ ตัวนี้นี่ ตามนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็สวยๆกันไปเลยค่ะ ไฟท้ายก็โอเคไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ไม่ใหญ่ไม่ไม่เทอะทะเนาะ ก็เข้ากับตัวรถได้ดีนะคะ แล้วก็มีตราสัญลักษณ์ของรุ่นรถให้ด้วยนะคะ เป็น Avanza นะคะคันนี้ อันนี้คือสภาพเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้า ไม่เคยเฉี่ยวไม่เคยชนอย่างแน่นอนนะคะ เรารับประกันทุกคันนะคะ รถบริษัทเราทุกคันนะคะ รับประกันคุณภาพทุกคันนะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนัก อ่า ชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้ตัวนี้ไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ ไม่มีการย้อมแมวขายอย่างแน่นอนค่ะลูกค้า อ่ารถบริษัทเราเน้นคุณภาพทุกคันนะคะ รับมีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะคะ อ่า เราก็จะมีทีมเซลล์มืออาชีพนะคะ คอยให้คำแนะนำและคำปรึกษานะคะ ใน อ่า เรื่องการออกรถนะคะ อาชีพอะไรยังไงออกรถแบบไหนออกรถยากไหมตัวนี้เราจะมีทีมเซลล์คอยให้คำแนะนำนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันนะคะ ก็ด้านในนะคะ เปิดเข้ามาก็จะเห็นว่า อ่า คุมโทนไปด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูประตูด้านข้างนะคะ ประตูด้านข้างก็เช่นเคยนะคะ มีปุ่มปรับระดับของกระจกทั้งสี่ด้านนะคะ ตัวนี้สามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็จะแต่งลวดลายเป็นผ้านะคะ บุด้วยด้ายแดงนะคะ เพิ่มความสวยงามไปในตัวนะคะ นะ ขยับมาด้านใน อ่ะ ตรงนี้ก่อน ในส่วนของด้านในตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับกระจกมองข้างนะคะ ทางซ้ายและขวานะคะ สามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยนะคะ อยากปรับซ้ายปรับขวาก็กดจากตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงจากปุ่มนี้เลยนะคะ อ่ะ ในตัวของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มีปุ่มเพิ่มลดเสียงและโหมดต่างๆนะคะ สามารถกดจากตรงพวงมาลัยได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปกดที่หน้าจอตัวนู้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าคันนี้วิ่งไปกี่กิโล ชัดๆกันไปเลยนะคะ นี่เลยนะคะ สองหมื่นเก้าพัน กว่าโลนะคะ ลูกค้าคันนี้ไม่แท้อย่างแน่นอนนะคะ ไม่กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ รถของเราทุกคันไม่แท้ไม่มีกอนะคะ คันนี้ใช้งานน้อยมากค่ะ ลูกค้ารถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สภาพสวยงามมากนะคะ ใช้งานน้อยด้วยนะคะ อ่า ระบบต่างๆก็เราก็เช็คให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้า อ่า ตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์แจ้งเตือน อ่า สัญลักษณ์แจ้งเตือนต่างๆนะคะ หากรถมีปัญหาด้านใดนะคะ ตัวนี้มันจะมีสัญลักษณ์โชว์ขึ้นมาให้เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นการเตือนนะคะ ในการขับขี่ หากมีสัญลักษณ์ขึ้นมาเราก็ควรที่จะเอาเข้าเช็คนะคะ ก็ save การเกิดอุบัติเหตุ ให้กับตัวเรานะคะ โอเคค่ะอ่ะ คอนโซลตรงกลางนะคะ ตัวนี้ก็ที่หน้าจอแสดงผลเครื่องเล่นนะคะ ตัวนี้เป็นแบบหน้าจอสัมผัสนะคะ มีช่องเสียบ แผ่น ซี ดี ให้ด้วยนะคะ ด้านบนหนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็โหมดต่างๆ เราก็สามารถเลือกได้จากตรงนี้เลยนะคะอ่าเลือกปรับได้เลยนะคะ ขยับลงมาก็จะเป็นปุ่ม ไฟฉุกเฉินนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะคะ เลื่อนลงมานะคะ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นแอร์นะคะ ตัวนี้เป็นแอร์ออโต้นะคะ ก็จะสามารถปรับอุณหภูมิให้เราได้อ่าภายในอ่าอุณหภูมิภายในตัวรถให้เราได้อัตโนมัติเลยนะคะ ตัวนี้นะ หรืออยากจะเพิ่มลดพัดลมก็สามารถเพิ่มกดเพิ่มได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ และก็จะมีในส่วนของ อ่า รับลมเข้านะคะ ตัวนี้รับ อ่ารับ อากาศจากภายนอก ถ้าจะรับอากาศจากภายนอกก็สามารถกดจากตรงนี้ได้เลย และ อ่าหรือจะเอา อากาศจากเฉพาะภายในก็ตัวนี้นะคะ กดซ้ำอีกนะคะ อ่าขยับลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นเกียร์นะคะ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มีสัญลักษณ์นะคะอ่าเกียร์ไหนเข้าอยู่ที่ระดับไหนก็จะมีบอกนะคะ เป็นอ่าตรงนี้เลยนะคะ อยู่ด้านขวามือของเกียร์นะคะ ส่วนเบรกมือ เบรกมือตัวนี้ยังเป็นเบรกมือแบบธรรมดานะคะ ลูกค้ายังเป็นเบรกมือแบบดึงธรรมดานะคะ ตัวนี้ยังล็อกล้อได้ดีนะคะ เบรกตัวนี้นะคะ อ่าไม่มีปัญหานะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเบาะกันบ้างนะคะอ่ะในตัวเบาะนะคะ เบาะตัวนี้เป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้าเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ แต่งลวดลายไปด้วยตะเข็บด้ายแดงนะคะอ่ามีการบุสีแดงนะคะ อ่าในตัวกลางของเบาะด้วยนะคะ เบาะก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ ลูกค้าอ่าสามารถ รับ น้ำหนัก ได้เยอะพอสมควรนะคะ ในส่วนของเบาะเนาะอ่าและก็กว้างนั่งได้สบายนะคะอ่าเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าก็สามารถระบายอากาศได้ดีนะคะ ไม่ทำให้ร้อนไม่เหนอะหนะนะคะอ่าเวลาเรานั่งนานๆเหงื่อไม่ออกหลังนะคะ ตัวนี้มีความระบายอากาศในอ่าในส่วนของตรงกลางนะคะ อ่าเบาะด้านหลังก็เช่นกันนะคะ สีดำแต่งด้วยอ่าตะเข็บด้ายแดงเช่นกันนะคะ เบาะด้านอ่าเบาะตรงกลางนี้สามารถพับได้นะคะ สามารถพับได้นะ อ่าสามารถพับออกได้และเบาะด้านหลังก็สามารถพับเก็บได้เช่นกันอ่ะเดี๋ยวแอดมินจะ ดึงขึ้นให้ดู นี่เลยนะคะ อ่าทางนู้นไม่แอดมินไม่ได้เอาขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็สามารถบรรจุได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด คนนะคะ นี่ ก็เป็นครอบอ่ารถครอบครัวขนาดเล็กนะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มเลยนะคะ ลูกค้า อ่า ในตัวรถก็ไม่ไม่ ไม่คันไม่ใหญ่มากนะคะ พอดีนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ก็เหมาะแก่การ ใช้งานสำหรับครอบครัวเล็กๆเนาะอ่าวิ่งในเมืองอย่างนี้ ตัวนี้ก็ ตอบโจทย์ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ โอเคค่ะ ยังไงแอดมินก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ หากลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถไว้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นรถ กระบะนะคะ กระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสี่ประตู หรือจะเป็นรถตู้นะคะ รถครอบครัว รถเก๋งขนาดเล็ก รถเก๋งขนาดใหญ่ตัวนี้เราก็มีให้หมดนะคะอ่าลูกค้าสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ อยากได้รถรุ่นไหนยี่ห้อไหนสอบถามกันได้ค่ะ โอเค ยังไงแอดมินก็ขอฝากประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลไว้ด้วยนะคะ หากอยากได้รถสวยรถดี คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ให้คิดถึงเรานะคะ ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ และที่สำคัญรถของเราทุกคันนะคะ ไม่แท้ไม่มีกอนะคะ การันตีได้เลยนะคะ โอเค ยังไงก็เดี๋ยวพบกันใหม่อ่าเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินรถก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะหารถ เข้าใหม่สวยๆ มานำเสนอลูกค้าเรื่อยๆนะคะ ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย